ขอเชิญพบกับ G-CUSTOM
สวัสดีครับวันนี้นะครับ คุณอยู่ผม G-CUSTOM นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว minifigure ซองสุ่มนะฮะ ที่เป็นของ disney โอ้โอ้โอ้ series 2 นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อ่ะ อันนี้ผมแกะแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบนั่นเองนะ แล้วผมก็รู้แล้วด้วยว่าได้ตัวอะไรที่ผมอยากได้พอดีเลยนะฮะ โดยการคลำมานั่นเองนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนคลำมานะฮะ ซึ่งก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะฝีมือผมอ่ะ เออโอเคครับ เดี๋ยวจะให้เดากันนะครับว่าเป็นตัวอะไร อ่ะ ในซีรีส์ก็จะมีมิกกี้เมาส์ ไอ้นี่ชื่ออะไรอ่ะ มินนี่เมาส์ใช่ปะแล้วก็ลูกๆของตัวเป็ดอะอะไรที่อย่าง <laughs> แล้วก็พวกตัวละครของ disney นะฮะ อ๋อโดนัลด์ดักเหรอ เออ ใช่โดนัลด์ดักนะครับ <laughs> รีวิวก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ อ่า แล้วก็จะมีเอลซ่านะฮะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพ่อมดของเรื่อง เออ เออ เรื่องอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อมดของเรื่องอาลาดินนะฮะ เออ ผมก็ไม่ เออ เคยดูแหละครับ แต่ว่านึกไม่ชื่อ นึกชื่อไม่ออกนั่นเองนะ แล้วนี่ก็จะเป็นเจ้าหญิงของอาลาดินนะฮะ แล้วก็ตัวประมาณนี้เลยครับ ที่เหลือก็ไม่รู้เลยนะ อ่ะ โอเค แล้วข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีประกอบนั่นเองนะ ก็ง่ายๆนะครับ โอเค เราคงไม่ต้องดูอะไรนะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะให้คุณเดาว่าข้างในคือตัวอะไรภายใน สิบ วินะฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเทกันเลยดีกว่าครับ ทูรูรูรู โอเค ตัวที่ผมได้มาก็คือมิกกี้เมาส์นั่นเองนะฮะ นี่เป็นไง นี่ ถ้าใครอยากไปคุยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ อยากไปลองคำดูนะฮะ ก็คือหลักง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือหาไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ พวงมาลัยของเรือนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าคำเจอไอ้ตัวเนี้ย เป็นสองด้านแล้วครับ แล้วก็มีกลมๆ แล้วก็มีแง่งๆ อย่างเงี้ย อยู่ข้างบนหลายๆทิศนะฮะ ก็คือใช่เลยนะครับ เนี่ย มิกกี้เมาส์ อ่า อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เป็นสิ่งที่ควรที่จะคำให้เจอนะครับ เพราะว่าถ้าไปคำหัวเนี่ย น่าจะยากนะฮะ โอเค เรามาประกอบกันเลยดีกว่าครับ โอเค ด้านหน้าด้านหลังก็ไม่ค่อยต่างกันนะฮะ ก็นี่น่าจะเป็นด้านหน้านะ โอเค เดี๋ยวผมใส่หัวกันเลยดีกว่า คลิปนี้น่าจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ เพราะไม่มีความรู้ด้านนี้นะ <laughs> ใส่หมวกครับ นี่ โห น่ารักเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมไปดูในเน็ตมานะฮะ ก็ราคายังไม่แพงนะครับ ใครไม่อยากไปคุยนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ก็เรทราคาประมาณสองร้อยบวกๆนะฮะ อุ้ย มาสค์ไรเดอร์ของเราล้มอีกแล้ว แล้วข้างนี้ก็จะถือเจ้าตัวนี้เอาไว้นะฮะ ถือยังไงอะ เอา มันถือได้ปะ หรือว่ายังไงเนี่ย อ๋อ มันถือปลายนะ โอ้โห คนรีวิวบอกว่า มึงโง่ไปเลยนะ เออ นี่ประมาณนี้นะครับ มิกกี้เมาส์ของเราจะเป็นกัปตันเรือแบบนี้นะฮะ ถ้ามีเสียงอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาดูรอบๆกันเลยดีกว่านะ มิกกี้ มิกกี้เมาส์ วันนี้ฉันคือมิกกี้เมาส์ จะมาสวัสดีทุกคนแบบภาษามิกกี้เมาส์ มิกกี้ มิกกี้เมาส์ เรามาแดนไปด้วยกัน <laughs> เออ ถ้าใครเคยดูแบบในการ์ตูนนะ มันจะเสียงประมาณนี้นะฮะ อ่า ก็สวยเลยนะครับ ก็จุดขยับเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไร action figure ไม่ใช่ เหมือนกันดั้ม ไม่ใช่ เหมือนกับเลโก้ทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ว่ามันจะแน่นๆนิดนึงนะ ใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราคงต้องขอลาตัว เอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พูดติดพูดขัดกันเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยววันนี้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวไปละ เออ นั่นแหละ สวัสดีครับ